ได้ตุ๊กแกที่สวย โอ้ตรงนี้จัง โอ้ เยอะจัง บอกว่ามาน้ำตก
ในน้ำตก
เจอน้องกง
เจอกงค่ะ ไม่ใช่กบนะคะ ไม่ใช่เขียด และไม่ใช่คางคก ก็คือกงค่ะ เหมือน เหมือนกับก้อนหินเลยอะ ตัวอันนี้คือยังตัวไม่ใหญ่มากนะคะ
เดี๋ยวมันนานไปแล้ว
อันนี้ตัวไม่ใหญ่มาก
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
นานๆจะเจอเขานะคะ เขานั่ง
จะไปกลับบ้าน
นั่งอาบนั่งเล่นน้ำอยู่ ที่น้ำตกนะคะ น้ำตก เขานั่งอยู่ที่น้ำตกนี่ให้ดู เห็นไหมคะ ธรรมชาติ นี่เขานั่งอยู่ที่น้ำตก น้ำตก เขานั่งอยู่ที่หินตรงนี้
แม่หัวตัวไหน
เราจะไม่รบกวนเขานะคะ
ฮะ โกงโกงโกง
ตัวใหญ่มาก น้องน่ารักนะคะ เหมือนก้อนหินเลย
แม่ไม่ได้